ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey TOYOTA REVO Prerunner นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ เป็นปุ่ม Start แท้นะครับ ดูเข้ารูปสวยงามนะครับ ฝา cover ก็สามารถแงะออกมาได้นะครับ ถ้าต้องการใช้ระบบเดิมนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ปิดระบบนะครับ ถ้าเราต้องการใช้งานสตาร์ทรถนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะปิดลง คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะสั่งล็อกคลายล็อกที่เบ้ามือเปิดประตูนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ล็อกนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ปลดล็อกนะครับ ฟังก์ชันที่ Smart Door จะไม่มีเสียงนะครับ ในกรณีที่เราปลดล็อกนะครับ จะมีเสียงแค่ฟังก์ชันล็อกนะครับ กดล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับ สั่งที่รีโมทก็ได้นะครับ สั่งล็อกนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ ท่านสั่งสตาร์ทนอกรถนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้ว สิบห้า วินาทีนะครับ กดรูปรถค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถ เครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการขับขี่ต่อไปนะครับ กดดับเครื่องด้วยรีโมทครับ กดรูปรถค้างไว้นะครับ ระบบก็จะปิดลงนะครับ รถยังล็อกอยู่นะครับ ทดสอบในกรณีที่รีโมทไม่อยู่ในระยะสัญญาณนะครับ ตอนนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับ เหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ อันนี้เอารีโมทออกห่างจากตัวรถนะครับ ไม่มีรีโมทนะครับ กลับมาที่รถนะครับ เหยียบเบรกกดสตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกนะครับ กดที่ปุ่มสตาร์ทนะครับ สังเกตว่าระบบจะไม่ทำงานนะครับ ถ้ารีโมทอยู่นอกระยะสัญญาณนะครับ นำรีโมทกลับมาที่รถนะครับ เหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้ว สิบห้า วินะครับ กดรูปรถค้างไว้นะครับ ฟังก์ชันรีโมทสตาร์ทนะครับ จะมีเสียงตอบรับมา สาม ครั้งนะครับ ว่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดนะครับ พร้อมสัญญาณไฟนะครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ ระบบจะเคลียร์ไฟหน้าให้นะครับ หลังจากที่เครื่องยนต์ดับนะครับ